ขนมสี่ขานี่ครับ นี่ครับเทคนิคการทอดนะ ขนมสี่ขานี่ครับหน้าตาเขานะครับ
แม่ซื้อมาถังเดียวเหรอ
คือทอดกันทั้งวันเลยครับผมขับรถผ่านมาผมก็ไม่แน่ใจว่า ตรงนี้เขาต่อแถวยาวเลยนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาขายอะไรกันนะครับ ก็เลยวันนี้ก็ มาแวะดูครับเป็นช่วงกินเจนะครับผม ขนมสี่ขานั้นเพื่อนนะ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็จะพาเพื่อนมา นี่ครับมาดูว่าเขาทำอะไรเขาขายอะไรนะครับผมก็คือเป็นแถวที่ยาวมากนี่ครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนมาดูนะครับว่าเขาขายอะไรกันนะครับผม นี่ครับผม ไอ้ตรงนี้ขายอะไรมั่งนะครับ
สี่ขาครับ
ฮะ
ขนมสี่ขา
อ๋ออันนี้นะ
ครับ
เขาเรียกขนมอะไรนะ
สี่ขา
ขนมสี่ขาแต่ว่าใช่ปลาตั้งโก๋ไหม
เออ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ใช่ไหมฮะอ๋อ
เป็น มีเกล็ดน้ำตาลนะคะคล้ายๆกันค่ะแต่เพียงแค่ว่ามันมีไส้เป็นน้ำตาล
แต่ว่าจะมีรสชาติหวานกว่าปลาตั้งโก๋ใช่ไหม ขนมอะไรนะฮะ
ขนมสี่ขา
ขนมสี่ขานะครับ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆรู้จักหรือเปล่านะครับ นี่ครับเดี๋ยวพาไปดูหน้าตานะครับผม นี่ครับแถวยาวเหยียดเลยนะเพื่อนๆนะ
เออแตกแตก
นี่ครับ คนทำทำไม่ทันนะครับ นี่ทอดนะครับผมขนมสี่ขานะเพื่อนนะ นี่ครับเทคนิคการทอดนะ ขนมสี่ขานี่ครับหน้าตาเขานะครับ หน้าตาจะคล้ายๆกับปลาตั้งโก๋แต่ว่าจะมีรสชาตินะครับ นี่ครับคนขายนะครับผม นอนแถวครับ แถวยาวเหยียดเลยนะครับ คือสั่งเป็นออเดอร์เลยนะครับ นี่ครับสีก็เปลี่ยนนะครับน่ากินมากครับผม
แม่ซื้อมาถังเดียวเหรอ
คือทอดกันทั้งวันเลยครับผมขับรถผ่านมาผมก็ไม่แน่ใจว่า ตรงนี้เขาต่อแถวยาวเลยนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาขายอะไรกันนะครับ ก็เลยวันนี้ก็ มาแวะดูครับเป็นช่วงกินเจนะครับผม ช่วงเทศกาลกินเจก็ถือว่าขายดีมากครับช่วงนี้ เป็นกระทะใบใหญ่เลยนะครับ
ไอ้ก้อนไหน
ขนมอันนี้คือขายได้ทุกฤดูเลยหรือเปล่าครับหรือว่าเฉพาะช่วงกินเจครับ
ที่ร้านนะคะขายปีละครั้งค่ะ
ปีละครั้งนะคือช่วงเทศกาลกินเจนะ อ๋อคือเน้นเฉพาะฤดูนี้นะอ๋อครับ
แล้วหลังจากนี้คิดว่าน่าจะเปิดตรงนี้ยาวแล้วค่ะก็คือขายทุกวัน
ด้านหนึ่งเอาพอขาวพอไหม
อ๋อก็แสดงว่าลูกค้าเริ่มรู้จักแล้วนะครับครับครับ
ไม่แต่อันนี้มันดำเกินนะ มันดำเหมือนวันนั้นเลย
นี่ครับผม ดูหน้าตาครับ น่ารับประทานมากนะครับผม ขนมสี่ขานั้นเพื่อนนะ
ร้านพรุ่งนี้ขาย หยุดร้าน3 วัน
คือช่วงนี้ก็จะขายเฉพาะช่วงกินเจแต่ว่าเห็นทางร้านก็บอกว่าไม่แน่อาจจะขายทุกวันนะครับ ก็คือลูกค้าเยอะมากนะครับผม นี่ครับผม ทอดได้ที่แล้วก็นี่ครับยกขึ้นนะครับให้สะเด็ดน้ำมันนะ แล้วก็วางใส่ถาดนะครับ
อุ้ยพ่อ นิดเดียว
นะครับ เป็นแบบครอบครัวธุรกิจครอบครัวครับ ถือว่าใช้ได้ครับธุรกิจนี้
ตัวตกนี้
นี่ครับผม ช่วยกันนะครับ อันนี้ขายชิ้นละกี่บาทครับ
เออชิ้น7 บาท7 บาทครับ3
ชิ้น7
ชิ้น 20
3 ชิ้น 20ชิ้นละ7 บาท3 ชิ้น 20ครับแต่เป็นชิ้นใหญ่นะเพื่อนนะ ชิ้นหนึ่งก็ไม่ได้เล็กนะครับผมนะ ถ้าเท่ากับกำมือเราใหญ่ใหญ่อยู่ครับถือว่าใหญ่มาก เนี่ยคนแพ็คนะครับผมแพ็คก็แพ็คไม่ทันนะครับ เพราะแถวก็คือยังมาเรื่อยๆนะครับ ขนมสี่ขา หน้าตาคล้ายกับปลาตั้งโก๋แต่ไม่ใช่ปลาตั้งโก๋ครับจะมีรสชาติอร่อยนะครับผม นี่ครับ
มันเป็น4-5 ตัวตลอดเลย
นี่ครับลงกระทะครับผมเนี่ย
พอทำไมอ่ะ
ทำเป็นตัวเสร็จแล้วก็มาลงกระทะนะครับสีเขาก็จะเริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ
ครั้งที่แล้ว25
นี่ครับคนปั้นก็ปั้นนะครับผม ปั้นไม่ทันผสมอยู่ตลอดนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจไม่ต้องถามสูตรนั่นเพื่อนนะเพราะว่าสูตรเขาคงไม่บอกนะครับผม หรือเพื่อนจะเอาแค่ยี่ห้อแป้งนะครับ ใช้แป้งอะไรครับ
ค่ะใช้แป้งตา
แป้งตาดาวนะครับไม่ต้องถามส่วนผสมนะครับผม ยังไงเคล็ดลับก็คือต้องเป็นเคล็ดลับนะครับ
ยังไงอ่ะพ่อ ก็คือหลังจากกินเที่ยว
นี่ครับคนปั้นนะครับผม
พักผ่อนขายทอด
นี่ครับทอด
ก็เวลาก็ส่วนใหญ่
ก็มีลูกค้ามาถามนะครับว่าร้านจะเปิดตรงนี้ไหมนะครับผม แต่ได้ยินแนวโน้มว่าไม่แน่จะเปิดตรงนี้นะครับเพราะว่า เขาขายดีมากๆครับผม
แต่ว่าเขามาด้วยกัน
นี่ครับ นะครับคนทำแป้งนะครับผมตัดเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับ แผนกปั้นก็ปั้นนะครับปั้นแป้ง
ไม่น่าหรอก
นี่ครับคนปั้นแป้งนะครับผม ทำไม่ทันนะครับผมเพราะแถวก็คือเข้ามาตลอดนะครับ แถวยาวนะครับผม นี่ครับ เผื่อเพื่อนจะเจอไอเดียนะครับผม นี่ครับสุกี้ตั้งแป๊บเดียวครับหมดแล้วครับผม หมดแล้ว ยังรอต้องรออยู่กระทะใหม่นะครับผม อยู่ในภูเก็ตนี่มีเจ้าอื่นไหม
มีค่ะ
นี่ฮะ นึกว่าเจ้านี้เจ้าเดียวครับผม นี่ครับก็ถือว่าขายดีนะครับ เจ้านี้ ถ้าเพื่อนผ่านมาก็สามารถมาแวะได้นะครับผม ถนนเส้นนี้ก็เป็นถนน ของเส้นอ้ำหล่อลงนะครับ แต่ชื่อถนนผมยังไม่แน่ใจเดี๋ยวถามอีกทีหนึ่งนะครับผม ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาอุดหนุนได้นะครับ เดี๋ยวพิกัดร้านเดี๋ยวผมบอกอีกทีหนึ่งนะครับผม นี่ครับผมพันแป้ง นี่ถ้าเปิดร้านจริงๆต้องทำบัตรคิวแล้วมั้ง
ใช่
<laughs> ถ้าลูกค้าเยอะต้องทำบัตรคิว
เคยทำแล้วครับแต่ว่ามันมีปัญหา
มีปัญหา เป็นยังไงครับ
เออ เหมือนนัดเขามารับบ่าย 3ใช่ไหมครับก็เขามาประมาณ6 โมงเย็นเลย
อ๋อคือเวลาบางทีไม่ได้นะ นี่ครับผมเตรียมลงอีกกระทะหนึ่งนะครับผม ก็คือทำเรื่อยๆเลยครับ นี่ครับผมยิ่งดูยิ่งเพลินนะครับผม ทอดแป๊บเดียวแป๊บเดียวนี่ก็คือเนี่ยเอาขึ้นเมื่อกี้จะหมดเลยแล้วครับเนี่ย แถวก็ยังยาวนะครับผม นะครับทอดไม่ทันเลยนะครับผม ขนมสี่ขานี่ครับ เนี่ยลูกค้าถือว่าเต็มนะครับมุงเต็มเลยบริเวณโซนรอบนอกนะครับผม ขายดีมากเจ้านี้คนผ่านไปผ่านมาก็ยังงงว่ามุงอะไรกันนะครับผมเข้าแถวซื้ออะไรกันนะครับ นะครับ คนทำแบบเป็นรูปร่างนะครับผมขนมสี่ขาหน้าตาครับผม เนี่ยทอดไปสักพักสีสันเขาก็จะเปลี่ยนนะครับผม จากสีขาวก็จะเปลี่ยนเป็นเนี่ยออกสีเหลืองๆนะครับผมน่ารับประทานมากนะครับผม ขนมขายดีครับ นี่ครับสีก็เริ่มเปลี่ยนแล้วครับผม รสชาติจะออกกรอบๆหรือเปล่าครับ เพราะเวลาเราทิ้งไว้นี่มันนานไหมกรอบเนี่ย
อะไรนะครับ
คือมันจะกรอบอยู่ได้นานไหม
ก็ ได้นะครับ
สักประมาณชั่วโมงหนึ่งนี่คือมันยังกรอบไหม
น่าจะไม่กรอบแล้วครับ
อ๋อ
กรอบจริงๆอ๋อกรอบอ่ะ
ไม่ขนาดให้ตกข้างในขนาดขาย
นี่คือต้องรับประทานแบบร้อนๆนะครับผมถึงจะได้รสชาตินะครับ รสชาติก็จะอร่อยนะครับผม ถ้าเพื่อนไปทิ้งไว้ก็น่าจะคล้ายๆกับปลาตั้งโก๋นะครับผมรสชาติก็อาจจะไม่กรอบอาจจะออกนุ่มๆนะ ก็ผมก็ยังไม่เคยสัมผัสลิ้นอยู่นะครับผม แต่ถือว่าขายดีครับกับธุรกิจตรงนี้นะครับผม นี่ครับป้ายครับผม ขนมสี่ขานะครับผม นี่ครับผม นี่ครับดูแถวนะครับผมแถวยาวมากนะครับผม แถวยาวครับแถวคือรอซื้อขนมนะครับผม ก็เป็นร้านเล็กๆอยู่ข้างฟุตบาทนะครับผม ถนนเส้นนี้เขาเรียกถนนอะไรครับ
อ๋อหล่อโลงค่ะ
หล่อลงก็คือไม่มีชื่ออื่นแล้วหรือเปล่า
ถนนปฏิพัฒน์นะคะ
อืมครับครับมีเบอร์โทรมีอะไรฝากไหมครับผมเดี๋ยวจะ
ค่ะ มีค่ะฝากร้านสีขาด้วยนะคะสีขาแม่หนึ่งไปรษณีย์ค่ะ
ครับผม ครับผม
เบอร์โทรนะคะสั่งได้นะคะที่088ค่ะ 804 5028ค่ะ
เอาใหม่ครับผม ฝากเบอร์ใหม่ครับ
ค่ะ โทรมาสั่งกันได้นะคะ088ค่ะ804 5028ค่ะ
ครับผม ก็สามารถติดต่อได้ทั้งต้นเพราะว่าร้านก็คืออาจจะเปิดทุกวัน
ใช่
แล้วก็อาจจะมีวันหยุดก็คือพิกัดก็คืออยู่ตรงนี้นะ
ค่ะก็คือหยุดหลังจากนี้3 วันค่ะ
ครับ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 โอเคเดี๋ยวเจอกันนะครับผม เนี่ยครับหน้าตาเจ้าของร้านก็คือถ้าเพื่อนชอบก็เนี่ยครับแวะมาอุดหนุนอะไรได้นะครับผม โอเคครับขอบคุณมากนะครับครับผม นี่ครับผมแถวยาวเหยียดเลยนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับผม